สวัสดีครับวัยรุ่นยินดีต้อนรับสู่ Sport Hist The World ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงประวัติศาสตร์กีฬาที่ไม่ได้มีแค่สถิติ แต่มีเรื่องราวมีชีวิต และมีความจริงที่ซ่อนอยู่ วันนี้เราจะมาเปิดโปงความจริงที่โลกเคยเมินเฉย ความจริงที่ถูกกดทับไว้ใต้กองความเข้าใจผิดๆ เกี่ยวกับฟุตบอลจากทวีปเอเชีย คุณเคยคิดไหมว่าก่อนที่ฟุตบอลญี่ปุ่นจะผงาดขึ้น มาเป็นมหาอำนาจในปัจจุบัน ก่อนที่นักเตะญี่ปุ่นจะไปค้าแข้งในลีกยุโรปจนเป็นเรื่องปกติ โลกใบนี้เคยมองพวกเขาด้วยสายตาแบบไหน เคยมีใครคนหนึ่งที่ต้องแบกรับความคาดหวัง และคำสบประมาทเหล่านั้นไว้บนบ่าเพียงลำพัง เขาคือผู้บุกเบิก ผู้ทำลายกำแพง และผู้ที่ทำให้โลกต้องหันมามองฟุตบอลเอเชียใหม่ทั้งหมด เขาคือฮิเดโตชินากาตะ นักฟุตบอลที่ใหม่ไม่ได้มีแค่พรสวรรค์ แต่มีจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งเกินกว่าใครจะจินตนาการได้ เรื่องราวของเขาไม่ใช่แค่การเตะฟุตบอล แต่มันคือการต่อสู้กับอคติ การพิสูจน์ตัวเอง และการก้าวข้ามขีดจำกัดที่สังคมกำหนดไว้ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะนี่ไม่ใช่แค่การเล่าประวัติ แต่มันคือการเปิดเผยความทรงจำที่ถูกกดทับของวงการฟุตบอล เราจะพาคุณย้อนกลับไปในยุคไหน ที่ฟุตบอลเอเชียยังเป็นแค่ไม้ประดับในสายตาของมหาอำนาจ ลูกหนังยุโรปยุคที่คำว่านักเตะเอเชียคมมักมาพร้อมกับคำดูถูกและความไม่เชื่อมั่น แต่แล้วชายคนนี้ก็ปรากฏตัวขึ้น เขาไม่ได้มาเพื่อขอโอกาส แต่เขามาเพื่อบังคับให้โลกต้องยอมรับ เขามาพร้อมกับทักษะที่เหนือชั้น วิสัยทัศน์ที่เฉียบคม และความมุ่งมั่นที่ไม่เคยยอมแพ้ เขาคือฮิเดโตชินากาตะ ผู้ที่ทำให้คำว่า Made in Japan ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เทคโนโลยี ที่แต่รวมถึงพรสวรรค์บนผืนหญ้าด้วย เรื่องราวของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียด ความกดดัน และช่วงเวลาที่เฉียดฉิว จนแทบหยุดหายใจ แต่สุดท้ายเขาก็สามารถหลุดพ้นออกมาจากกับดักแห่งความสงสัย และผงาดขึ้นเป็นตำนานที่โลกต้องจารึก นี่คือเรื่องราวของชัยชนะเหนือความยากลำบากที่แท้จริง และนี่คือ Sport Hits the World ที่จะพาคุณไปสัมผัสทุกอารมณ์ทุกรายละเอียด เอียดของตำนานบทนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ย้อนกลับไปในช่วงปลายยุค เก้าสิบ และต้นยุค สองพัน ภาพจำของฟุตบอลเอเชียในสายตาชาวโลก มันช่างน่าอนาถเสียจริง สื่อยุโรปต่างพากันประโคมข่าวว่านักเตะเอเชียนั้นไม่แข็งแกร่งพอ ขาดความเข้าใจเกม เล่นได้แค่ในลีกบ้านเกิด หรือแม้กระทั่งเป็นแค่ตัวโปรโมทการตลาด โอ้โห ฟังแล้วมันช่างยียวนกวนประสาทเสียจริง เหมือนกับว่าฟุตบอลเอเชียเป็นแค่ของเล่นที่เอาไว้สร้างสีสัน ไม่ใช่คู่แข่งที่น่าเกรงขามจำได้ไหมครับว่าตอนนั้นเวลาพูดถึงนักเตะเอเชียที่ไปยุโรป มักจะมีคำถามตามมาเสมอ ว่าจะรอดเหรอ ไปนั่งสำรองหรือเปล่า เป็นยุคที่ความจริงเกี่ยวกับศักยภาพที่แท้จริงของนักเตะเอเชียถูกกดทับเอาไว้ภายใต้กองภูเขาแห่งอคติ และความไม่เชื่อมั่น ไม่มีใครคาดหวัง ดวงอาทิตย์อุทัยจะสามารถไปยืนหยัดในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างอิตาลีได้ พวกเขาคิดว่านักเตะเอเชียขาดทั้งพละกำลัง ความเร็ว และแท็กติกที่ซับซ้อน แต่ในขณะที่โลกกำลังหลับหูหลับตาดูถูกอยู่นั้น มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งจากญี่ปุ่น เขากำลังลับคมฝีเท้าและเตรียมพร้อมที่จะฉีกทุกตำราที่โลกเคยเขียนไว้ ฮิเดโตชินากาตะในวัยหนุ่ม เขาคือเพชร ที่ยังไม่ถูกเจียระไน เขามีพรสวรรค์ที่โดดเด่นเกินกว่าใครในยุคนั้น เลี้ยงบอลที่พลิ้วไหว การจ่ายบอลที่เฉียบคม และวิสัยทัศน์ในการอ่านเกมที่ล้ำหน้าเกินวัย แต่แม้จะเก่งกาจเพียงใด ในสายตาของโลก เขาก็ยังเป็นแค่นักเตะจากญี่ปุ่นเท่านั้น คำว่านักเตะจากญี่ปุ่นในตอนนั้น มันช่างมีน้ำหนักเบาหวิวเสียจริง มันเหมือนกับเป็นคำที่ใช้จำกัดยามเพดานของนักเตะเอเชีย เอาไว้ว่าพวกคุณน่ะเก่งได้แค่นี้แหละ ไม่มีทางที่จะเทียบชั้นกับนักเตะยุโรปหรืออเมริกาใต้ได้ มันเป็นช่วงเวลาที่น่าอึดอัดใจสำหรับวงการฟุตบอลเอเชีย เป็นช่วงเวลาที่ความจริงถูกบิดเบือนด้วยอคติ แต่ใครจะรู้ว่าอีกไม่นานความจริงเหล่านั้นกำลังจะถูกเปิดเผย ด้วยฝีเท้าของชายที่ชื่อฮิเดโตชินากาตะ เขาจะมาทำให้โลกต้องช็อก และอึ้งกับสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน ตรี ประการเอเชียต่อไปมานี้ มันเป็นช่วงเวลาที่ใช้เก่งๆ พบผูกความรักของวงการฟุตบอลเอเชีย และแล้วในที่สุดเพชรเม็ดงามจากแดนอาทิตย์อุทัยก็ถูกส่งมายังโรงเจียระไนที่โหดหินที่สุดในโลก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ฮิเดโตชินากาตะสร้างความฮือฮาด้วยการย้ายจากเบลมาเรอิราสกะมาค้าแข่งกับเปรูจาทีมเล็กๆในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลี โอ้โห ตอนนั้นใครๆก็พากันอ้าปากค้าง เปรูจานี่นะ ลีกอิตาลีเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่การย้ายทีมธรรมดา แต่มัน การกระโดดลงไปในบ่อจระเข้ที่เต็มไปด้วยนักเตะระดับโลก และที่สำคัญมันคือการแบกรับความคาดหวังของคนทั้งทวีปเอเชียไว้บนบ่อ ลองนึกภาพดูสิครับ เด็กหนุ่มจากญี่ปุ่นที่พูดภาษาอิตาลีไม่ได้ ต้องมาปรับตัวกับวัฒนธรรมที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง อาหารการกินที่ไม่คุ้นเคย และที่สำคัญที่สุดคือสไตล์การเล่นฟุตบอลที่ดุดันเข้มข้นและเต็มไปด้วย แท็กติกที่ซับซ้อนมันไม่ใช่แค่การลงไปเตะบอล แต่มันคือการเอาชีวิตรอดในสมรภูมิที่ไม่มีที่ว่างสำหรับความผิดพลาด ช่วงแรกๆของนากาตะในอิตาลี นั้นบอกเลยว่าไม่ง่าย เขาต้องเจอกับความกดดันมหาศาล สื่ออิตาลีก็จ้องจับผิดทุกฝีก้าว แฟนบอลก็ยังไม่เชื่อมั่นในตัวเขาเต็มร้อย บางคนก็ยังคงมีอคติที่ว่านักเตะเอเชียไม่มีทางประสบความสำเร็จใน อีกระดับนี้ได้หรอก มันเหมือนกับว่าความทรงจำที่ถูกกดทับเรื่องความด้อยกว่าของฟุตบอลเอเชียกำลังกลับมาหลอกหลอนเขาอีกครั้ง มีบางเกมที่เขาเล่นได้ไม่ดี มีบางจังหวะที่เขาดูเหมือนจะปรับตัวไม่ได้ คำวิจารณ์ก็เริ่มถาโถมเข้ามา นากาตะไม่เหมาะกับเซเรียอา เขายังอ่อนเกินไป ส่งเขากลับญี่ปุ่นไปเถอะ เสียงเหล่านี้มันดังกระหึ่มอยู่ในหูของเขาตลอดเวลา มันเป็นช่วงเวลาที่ตึงเครียดที่สุดในชีวิตของนากาตะ เขาต้องต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับความกดดัน และต่อสู้กับสายตาที่มองเขาด้วยความสงสัย แต่สิ่งหนึ่งที่นากาตะมีเหนือใคร คือจิตใจที่แข็งแกร่งดุจหินผา เขาไม่เคยยอมแพ้ เขาใช้ความพยายามอย่างหนักในการฝึกซ้อม เรียนรู้ภาษาและปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นของอิตาลี เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อแค่ลองดู แต่เขามาเพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นว่านักเตะเอเชียก็ทำได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการฟุตบอลไปตลอดกาล เตรียมพบกับประกายไฟที่จะเริ่มจุดขึ้นในตัวนากาตะ และมันจะสว่างจ้าจนทุกคนต้องหันมามอง แต่แล้วในที่สุด ประกายไฟที่เราพูดถึงก็เริ่มลุกโชนขึ้นในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้า นากาตะเริ่มปรับตัวเข้ากับฟุตบอลอิตาลีได้ดีขึ้นเรื่อยๆ และแล้วในเกมกับยูเวนตุส ยอดทีมแห่งอิตาลี นากาตะก็ระเบิดฟอร์มสุดยอดออกมา เขาโชว์ทักษะการเลี้ยงบอลที่เหนือชั้น การจ่ายบอลที่แม่นยำ และที่สำคัญคือวิสัยทัศน์ในการอ่านเกมที่ทำให้กองหลังโย เวนตุสถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เขาไม่ได้แค่เล่นดี แต่เขาโดดเด่นจนทุกคนต้องหันมามอง และในเกมนั้นเขาก็ยิงประตูแรกในเซเรียอาได้สำเร็จ ประตูนั้นไม่ใช่แค่ประตูธรรมดา แต่มันคือประตูแห่งการประกาศศักดา มันคือการบอกให้โลกรู้ว่าผมมาที่นี่เพื่อเอาจริง เสียงเฮลั่นสนามเปรูจาในวันนั้น มันไม่ใช่แค่เสียงของแฟนบอลที่ยินดีกับประตู แต่เป็นเสียงที่กำลังสั่นคลอนความเชื่อเก่าๆ ที่เคยมีต่อฟุตบอลเอเชีย ประตูนั้นมันเหมือนกับรอยร้าวแรกบนกำแพงแห่งอคติที่โลกเคยสร้างไว้ หลังจากนั้นฟอร์มของนากาตะก็ยิ่งร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่ได้เป็นแค่นักเตะที่พอใช้ได้อีกต่อไป แต่เขาคือนักเตะที่สร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง เขาทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง จ่ายแอสซิสต์ได้อย่างสม่ำเสมอ เปลี่ยนท่าทีจากที่เคยดูถูกก็เริ่มหันมาชื่นชม จากที่เคยสงสัยก็เริ่มหันมายอมรับ พวกเขาเริ่มใช้คำว่าอัจฉริยะเพลย์เมเกอร์ตัวจริง นักเตะที่น่าจับตามองกับนากาตะ มันเป็นช่วงเวลาที่ความจริงเริ่มเผยตัวออกมาทีละน้อย ความทรงจำที่ถูกกดทับที่ว่าฟุตบอลเอเชียไม่มีทางเทียบชั้นยุโรปได้กำลังถูกท้าทายอย่างจัง นากาตะไม่ได้แค่พิสูจน์ตัวว่าเองแต่เขากำลังพิสูจน์ให้โลกเห็นว่าพรสวรรค์ไม่มีเชื้อชาติ เขาไม่ได้มาเพื่อเป็นแค่นักเตะญี่ปุ่น แต่เขามาเพื่อเป็นนักฟุตบอลระดับโลกที่แท้จริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่ยิ่งใหญ่ของเขา การเดินทางที่จะพาเขาไปสู่จุดสูงสุดของวงการฟุตบอล และทำให้โลกต้องจารึกชื่อของเขาไว้ในประวัติศาสตร์ เตรียมพบกับบททดสอบที่แท้จริง อิงของนากาตะ เมื่อเขาต้องก้าวไปสู่สังเวียนที่ใหญ่กว่าเดิม และความตึงเครียดจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ หลังจากระเบิดฟอร์มกับเปรูจาได้ไม่นาน ชื่อของฮิเดโตชินากาตะก็กลายเป็นที่ต้องการของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรป และในเดือนมกราคมปี สองพัน เขาก็ได้ย้ายไปร่วมทีมหมาป่ากรุงโรม นี่มันคือการก้าวขึ้นสู่สังเวียนที่แท้จริง โรมาในยุคนั้นคือทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ มีทั้งฟรานเชสโก ตตตี กาเบรียล บาติสตูตา วินเซนโซ ออนเตลล่า และอีกมากมาย การย้ายมาโรมาไม่ใช่แค่การย้ายทีม แต่มันคือการก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของความกดดัน คุณคิดดูสิครับ การต้องไปแย่งตำแหน่งตัวจริงกับนักเตะระดับโลกเหล่านี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย สื่อก็จับตามองทุกฝีก้าว แฟนบอลก็คาดหวังสูงลิบลิ่ว ทุกการสัมผัสบอล ทุกการจ่ายบอล ทุกการเคลื่อนไหวของเขาถูกจับจ้องด้วยสายตานับล้านคู่มา นี่คือความตึงเครียดที่แท้จริง นากาอะต้องพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อเป็นแค่ตัวสำรองหรือตัวประกอบ แต่เขามาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่กำลังลุ้นแชมป์ ความกดดันมันถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ทุกการซ้อม ทุกเกมการแข่งขัน คือบททดสอบที่แท้จริง เขาต้องปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ต้องเรียนรู้ที่จะเลนี่ร่วมกับนักเตะระดับโลกที่แต่ละคนก็มีอีโก้สูงลิบ มันคือช่วงเวลาที่เขาต้องใช้ความอดทนและความมุ่งมั่นอย่างถึงที่สุด มีบางครั้งที่เขาต้องนั่งอยู่บนม้านั่งสำรอง มีบางครั้งที่เขาถูกเปลี่ยนตัวออก คำวิจารณ์ก็กลับมาอีกครั้ง นากาตะไม่เหมาะกับทีมใหญ่ เขาดีแค่กับทีมเล็กๆ เท่านั้น โรมาซื้อมาผิดคน แล้วเสียงเหล่านี้มันเหมือนกับมีดที่กรีดแทงจิตใจของเขา แต่ฮิเดโตชินากาตะไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่าย ๆ เขาใช้ความกดดันเหล่านั้นเป็นแรงผลักดันให้ตัวเองพัฒนาขึ้นไปอีกสักขั้น เขาฝึกซ้อมอย่างหนักยิ่งกว่าเดิม เขาเรียนรู้จากเพื่อนร่วมทีมที่เป็นซูเปอร์สตาร์ เขาศึกษาแท็กติกอย่างละเอียด เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อแค่เอาตัวรอด แต่เขามาเพื่อสร้างตำนาน และตำนานบทนี้กำลังจะถูกเขียนขึ้นในเกมที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา เตรียมพบกับช่วงเวลาที่จะทำให้คุณต้องลุ้นจนตัวโก่ง ช่วงเวลาที่ความตึงเครียดจะพุ่งทะยานสู่ขีดสุด และการหลบหนีที่เฉียดฉิวที่สุดกำลังจะเกิดขึ้น และแล้วช่วงเวลาที่โลกต้องจารึกก็มาถึง วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันหนึ่ง เกมดาร์บี้เดลล่าคาปิตาเล่ระหว่างโรมากับลาซิโอ นี่ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดา แต่มันคือสงครามแห่งศักดิ์ศรี โรมากำลังนำจ่าฝูงและต้องการชัยชนะเพื่อรักษาตำแหน่ง ลาซิโอคือคู่ปรับตลอดกาลและต้องการหยุดยั้งโรมาให้ได้ เกมดำเนินไปอย่างดุเดือด โรมาโดนนำไปก่อน สอง สอง ในครึ่งแรก โอ้โห แฟนบอลโรมาในสนามถึงกับเงียบกริบ ความตึงเครียดมันแผ่ซ่านไปทั่วสนาม เหมือนกับว่าความหวังในการคว้าแชมป์กำลังจะเลือนหายไป ในช่วงเวลาที่สิ้นหวัง นั้นฟาบิโอ คาเปโล กุนซือโรมาตัดสินใจส่งฮิเดโตชินากาตะลงสนามมาแทนฟรานเชสโกตอตติในครึ่งหลัง โอ้โห เสียงฮือฮาไปทั่วสนาม บางคนก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเปลี่ยนตัวกัปตันทีมออกแต่คาเปโลรู้ดีว่านากาตะมีบางสิ่งที่จะเปลี่ยนเกมได้ และแล้วนากาตะก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เขาลงมาพร้อมกับพลังงานที่เต็มเปี่ยม เขาเคลื่อนที่ไปทั่วสนามสร้างสรรค์เกมรุกได้อย่างน่าเหลือเชื่อ และในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า นากาตะก็ยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษ ลูกบอลพุ่งแหวกอากาศเข้าไปตุงตาข่ายอย่างสวยงาม โรมาไล่มาเป็นสองต่อหนึ่ง สนามระเบิดด้วย เสียงเฮความหวังกลับมาอีกครั้ง แต่ยังไม่จบแค่นั้น ในนาทีที่ แปดสิบสาม นากาตะก็โชว์วิสัยทัศน์ อันเหลือเชื่อเขายิงไกลอีกครั้ง แม้ลูกจะไปชนคาน แต่บอลก็กระดอนมาเข้าทางวินเซนโซมอนเตล่า โหงซ้ำเข้าไปโรม่าตีเสมอสอง โอ้ นี่มันคือการหลบหนีที่เฉียดฉิวที่สุด จากที่กำลังจะแพ้กลับมาเสมอได้ แฟนบอลโรม่าถึงกับร้องไห้ด้วยความดีใจ มันไม่ใช่แค่การตีเสมอ แต่มันคือการกลับมาจากความตาย และนากาตะคือฮีโร่ในเกมนั้น เขาคือผู้ที่เปลี่ยนยนเกมจากหน้ามือเป็นหลังมือ เขาคือผู้ที่ทำให้โรม่ายังคงอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ มันคือช่วงเวลาที่ความตึงเครียดถูกปลดปล่อยออกมา และแทนที่ด้วยความโล่งอก และความสุขที่ยากจะบรรยาย เกมนั้นคือจุดเปลี่ยนที่แท้จริงในอาชีพของนากาป้า และมันคือบทเรียนที่โลกต้องจดจำว่าอย่าตัดสินใครจากเชื้อชาติหรือถิ่นกำเนิด หลังจากเกมดาร์บี้แมตช์ที่น่าเหลือเชื่อนั้น โลกก็ไม่สามารถเมินเฉยต่อฮิเดโตะชินากาตะได้อีกต่อไป ความทรงจำที่ถูกกดทับที่ว่าฟุตบอลเอเชียไม่สามารถประสบความสำเร็จในยุโรปได้นั้น ถูกเปิดเผยอย่างหมดเปลือก สื่อทั่วโลกต่างพากันประโคมข่าวถึงฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของเขา จากที่เคยเป็นแค่นักเตะญี่ปุ่น เขากลายเป็นนักเตะระดับโลกที่ ทุกคนต้องจับตามองบทความจากหนังสือพิมพ์และนิตยสารกีฬาทั่วโลก ต่างยกย่องเขาว่าเป็นอัจฉริยะเพลย์เมคเกอร์ตัวจริง และผู้ทำลายกำแพง พวกเขาต้องยอมรับว่าอาคติที่เคยมีนั้นผิดมหันต์นากาตะไม่ได้เป็นแค่ตัวโปรโมท แต่นากาตะคือของจริง เขาคือความจริงที่เดินได้ แฟนบอลทั่วโลกต่างพากันชื่นชมในทักษะ ความมุ่งมั่นและจิตใจที่ไม่ยอมแพ้ อองเขาเสื้อแข่งเบอร์เอทของโรม่าที่มีชื่อนากาตะอยู่ด้านหลัง กลายเป็นที่ต้องการของแฟนบอลทั่วโลก โดยเฉพาะในเอเชีย เขาคือแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ นับล้านคนที่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพในยุโรป เขาแสดงให้เห็นว่าความฝันนั้นเป็นจริงได้ ถ้าเรามีความมุ่งมั่นมากพอ ชัยชนะของโรม่าในฤดูกาลนั้นที่คว้าแชมป์เซเรียมาครองได้สำเร็จ มันไม่ใช่แค่ชัยชนะของทีม แต่เป็นชัยชนะของตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ แต่ทุกครั้งที่เขาลงสนาม เขาได้สร้างความแตกต่างได้อย่างแท้จริง และประตูสำคัญในเกมกับลาซิโอ ก็คือหมุดหมายที่สำคัญที่สุด มันคือการตอกย้ำว่านักเตะเอเชียก็สามารถเป็นฮีโร่ในลีกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกได้ และเป็นการเปิดประตูบานใหม่ให้กับนักเตะเอเชียรุ่นหลังๆ เอาเข้ามาพิสูจน์ตัวเองในเวทียุโรป นากาตะไม่ได้แค่เล่นฟุตบอล แต่เขากำลังเปลี่ยนโลกของฟุตบอล เขาทำให้โลกต้องยอมรับในศักยภาพที่เคยถูกมองข้าม และนี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขา ชัยชนะที่ไม่ได้มีแค่ถ้วยรางวัล แต่มีความเคารพและการยอมรับจากคนทั้งโลก หลังจากประสบความสำเร็จกับโรมาเส้นทางอาชีพของฮิเดโตชินากาตะก็ยังคงโลดแล่นอยู่ในลีกสูงสุดของอิตาลี เขาได้ย้ายไปร่วมทีมอย่างปาม่า โบโลญญา ฟิออเรนติน่า ปิดท้ายด้วยการไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับโบตันวันเดอเรอร์ ตลอดเส้นทางนี้ แม้เขาจะไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์ที่สว่างจ้าเหมือนตอนอยู่โรมา แต่คุณภาพและความเป็นมืออาชีพอีฟของเขาก็ยังคงโดดเด่นเสมอ เขาคือจอมทัพที่ทีมไหนได้ไปก็อุ่นใจ เขาสามารถสร้างสรรค์เกมรุกได้จากแดนกลาง และยังคงเป็นนักเตะที่ฉลาดในการเล่น การย้ายทีมบ่อยครั้งของเขาไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จ แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงความต้องการของทีมต่างๆ ที่อยากได้นักเตะระดับเขาไปร่วมทีม และไม่ว่าเขาจะไปอยู่ที่ไหน เขาก็ยังคงเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนาม เขาคือต้นแบบของนักฟุตบอลอาชีพที่แท้จริง ทั้งในเรื่องของวินัย การฝึกซ้อม และทัศนคติ นากาตะไม่ได้มีอิทธิพลแค่ในระดับสโมสร แต่เขายังคงเป็นหัวใจของทีมชาติญี่ปุ่น เขาพาทีมชาติญี่ปุ่นไปเล่นฟุตบอลโลกถึง สาม สมัย หนึ่งเก้าเก้าแปด สองพันสอง สองพันหก และเป็นกำลังสำคัญในการสร้างประวัติศาสตร์ให้กับฟุตบอลญี่ปุ่น อุ่นเขาคือสัญลักษณ์ของการพัฒนาฟุตบอลเอเชีย เขาแสดงให้เห็นว่านักเตะเอเชียไม่ได้มีดี ยากความขยัน แต่มีทักษะและความเข้าใจเกมที่สามารถเทียบชั้นกับนักเตะระดับโลกได้ อิทธิพลของนากาตะไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสนามฟุตบอล เขายังเป็นทูตทางวัฒนธรรม เขาทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักกับประเทศญี่ปุ่นมากขึ้น และทำให้ภาพลักษณ์ของชาวเอเชียในสายตาชาวตะวันตกดีขึ้น ยารุ่นหลังๆ ได้ก้าวเข้ามาสู่เวทียุโรปได้อย่างมั่นใจ ลองคิดดูสิครับ ถ้าไม่มีนากาตะ ใครจะกล้าไปเปิดทางขนาดนี้ เขาคือตำนานที่มีชีวิต และเรื่องราวของเขาก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลทั่วโลก ไม่ใช่แค่ในเอเชีย เขาคือผู้ที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร และพรสวรรค์ที่แท้จริงจะเปล่งประกายออกมาเสมอ ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนก็ตาม และแล้วในวันที่ สาม กรกฎาคมปี สองพันหก หลังจบฟุตบอลโลกที่เยอรมนี ฮิเดโตชินากะก็สร้างความช็อกให้กับวงการฟุตบอลทั่วโลกอีกครั้ง ด้วยการประกาศแขวนสตั๊ดในวัยเพียง ยี่สิบเก้า ปี โอ้โห ตอนนั้นใครๆก็พากันอ้าปากค้าง ทำไมถึงรีบเลิกเล่น ทั้งที่ยังอยู่ในช่วงพีคของอาชีพ ยังสามารถเล่นในระดับสูงได้อีกหลายปี คำถามนี้ยังคงเป็นปริศนาที่หลายคนหน่อยอยากรู้ แต่สำหรับนากาตะมันไม่ใช่แค่เรื่องของฟุตบอล เขาให้เหตุผลว่าผมรู้สึกว่าฟุตบอลมันเปลี่ยนไป มันกลายเป็นธุรกิจมากเกินไป ผมไม่สนุกกับมันอีกแล้ว มันคือการตัดสินใจที่กล้าหาญ การตัดสินใจที่จะเดินออกจากสิ่งที่คนอื่นคิดว่าคือจุดสูงสุดของชีวิต เพื่อไปค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต ในแบบของเขาเอง นากาตะไม่ได้เป็นแค่นักฟุตบอล บอล แต่เขาคือศิลปินที่ใช้ฟุตบอลเป็นผืนผ้าใบในการแสดงออก และเมื่อเขาไม่สามารถแสดงออกได้อย่างอิสระอีกต่อไป เขาก็เลือกที่จะหยุดมัน หลังจากเลิกเล่นฟุตบอล นากาตะไม่ได้หายไปไหน เขากลับไปใช้ชีวิตในแบบที่เขาต้องการ เขาเดินทางไปทั่วโลกเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรม ศิลปะ แฟชั่น และการเกษตร เป็นผู้แสวงหาที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ชีวิตในแบบที่แตกต่างจากนักฟุตบอลคนอื่นๆ เขาไม่ได้สนใจชื่อเสียงเงินทอง หรือการเป็นโค้ชแต่เขาสนใจที่จะใช้ชีวิตในแบบที่เขาเลือกเอง การตัดสินใจเลิกเล่นฟุตบอลของเขา มันคือชัยชนะเหนือความยากลำบากอีกรูปแบบหนึ่ง มันคือการเอาชนะความคาดหวังของสังคม การเอาชนะความกดดันที่ต้องเป็นนักฟุตบอลตลอดไป และการเอาชนะความกลัวที่จะก้าวออกจาก comfort zone เขาแสดงให้เห็นว่าชีวิตไม่ได้มีแค่เส้นทางเดียว และเราสามารถกำหนดเส้นทางของเราเองได้ แม้ว่ามันจะดูแปลกในสายตาคนอื่นก็ตาม นากาตะคือตำนานที่มีชีวิต ผู้ที่ไม่ได้แค่สร้างประวัติศาสตร์ในสนามฟุตบอล แต่ยังสร้างประวัติศาสตร์ในการใช้ชีวิตด้วย และนี่คือบทสรุปของเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความจริงที่ถูกเปิดเผย ความตึงเครียดที่ถูกคลี่คลาย และชัยชนะเหนือทุกอุปสรรค และนี่คือเรื่องราวของฮิเดโตชินากาตะ ตำนานที่โลกเคยเมินก่อนจะถูกเปิดเผย เขาคือผู้ที่ทำให้ความทรงจำที่ถูกกดทับเกี่ยวกับฟุตบอลเอเชียถูกปลดปล่อย เขาคือผู้ที่ก้าวผ่านความตึงเครียดและความกดดันมหาศาล และเขาคือผู้ที่สามารถหลบหนีจากกับดักแห่งอคติ และคว้าชัยชนะเหนือความยากลำบากได้อย่างแท้จริง นากาตะไม่ได้เป็นแค่นักฟุตบอล แต่เขาคือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความกล้าหาญและการไม่ยอมแพ้ เขาแสดงให้โลกเห็นว่า พรสวรรค์ไม่มีเชื้อชาติ และความพยายามจะนำมาซึ่งการยอมรับเสมอ เรื่องราวของเขาคือบทเรียนที่สำคัญสำหรับทุกคน ไม่ใช่แค่ในวงการฟุตบอล แต่ในทุกๆด้านของชีวิตว่า อย่าให้ใครมาตัดสินคุณจากสิ่งที่คุณเป็น หรือจากที่มาของคุณ จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงมุ่งมั่นทำในสิ่งที่รัก และจงกล้าที่จะแตกต่าง เพราะบางทีคุณอาจจะเป็นตำนานคนต่อไปที่จะมาเปิดเผยความจริงที่โลกยังไม่เคยเห็น ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยเบื้องลึก เบื้องหลัง และความจริงที่ซ่อนอยู่ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Sport Hist The World ของเราไว้ด้วยนะครับ เรายังมีเรื่องราวของตำนานอีกมากมายที่รอให้คุณมาค้นพบ และถ้าคุณอยากใจ ให้คอมเมนต์บอกเรามาได้เลย ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไป และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆของคุณได้ดูกันด้วยนะครับ เพื่อให้เรื่องราวของฮิเดโตชินากาตะ และความจริงที่โลกต้องรู้ได้ถูกส่งต่อไปยังผู้คนอีกมากมาย ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ